ผมขออนุญาตติด GPS นะครับ
Okay.
เพราะว่าผมไม่รู้จักทางจริงๆที่ไปสมัครกับที่ ไปสอบเนี่ยมันคนละที่กันห่างไกลกันมากนะครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MT ออนทัวร์ นะครับ วันนี้เราก็จะไปที่ ไออำเภอคงนะครับเพื่อไปสอบวันนี้ อ่าผมขออนุญาตติด GPS นะครับ
Okay.
เพราะว่าผมไม่รู้จักทางจริงๆที่ไปสมัครกับที่ ไปสอบเนี่ยมันคนละที่กันห่างไกลกันมากนะครับ แปดสิบกิโลนะครับในการเดินทางครั้งนี้ ก็ถือว่าไกลมากนะครับสำหรับการไปสอบนี่ก็หนึ่งโมงแล้วผมจะไปทันไหมเนี่ยเขาสอบสามโมงนะครับ โอ้ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับวัน วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับวันนี้ถือว่าเย็นมากเลย ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูผู้สาวครู ว่าจะเยอะไหมนะครับวันนี้ หลายคนที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่าเรามาทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ไปสมัครไปขอใบรับรองวุฒินะครับ แล้วก็ไปสอบนี่แหละ หลายขั้นตอนมาก <laughs> ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปปะไทยนะครับเส้นปะไทย วันนี้ก็อยู่บัก เอ็ม ที เหมือนเดิมนะครับ บัก เอ็ม ที พาทัวร์เลยวันนี้ เมื่อคิดซะว่ามาเที่ยวไปเลยนะครับมาดูบรรยากาศบ้านเมืองของ ของเขานะ การไปสอบเนี่ยไปดูบริบทต่างๆของ โรงเรียนอ่าได้ เปิดหูเปิดตาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อ่าอะไรนะ เมืองคงเลย อำเภอคงอ่าโรงเรียนไหนชุมชน คงวิทยานะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นไป ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ โรงเรียน อันนี้โรงเรียนเมืองคง เอา เดี๋ยว ใช่ไหมนี่ มันทำไมว่าเมืองคงวะ น่าจะถึงแล้วนะครับ เอ้า โรงเรียนเมืองคง โรงเรียนชุมชนเมืองคงไม่ใช่เหรอ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
Okay.
รู้สึกว่าเราจะมาถูกอยู่นะ คิดว่าโอ้พี่ตำรวจอีกแล้ว ถ้ากูใส่ท่อดังมากูโดนแน่ <laughs> น่าจะที่นี่นะครับคิดว่า อ๋อนี่ไงโรงเรียนชุม เมืองคง อ๋อมันอยู่ติดติดกันสวัสดีครับพี่ตำรวจ
Okay.
จอดไหนดีวะ โอ้ปาด จอดนี้ก็ได้ สาวครูก็เยอะเหมือนกันนะครับวันนี้โอ้ จุดต้นไม้เขา อ๋อมันมีพัดลมนี่หว่า ถ้าเปิดสวิตช์ไว้ โอ้ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อน ปาดสาวไรครับ ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวเลยนะครับ